I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกม Caishen Wins หรือแปะน้อยนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุนน้อยนิดของเรานะคะ วันนี้ก็ 199 นะคะทุกคน มาดูนะคะ วันนี้จะได้กำไรกลับมาหรือว่าจะขาดทุนนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับใครที่อยากให้หนูทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะคะ โอเคค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะคะทุกคน ก็พามาที่ 199 นะคะ ขอเบส5เหมือนเดิมนะคะทุกคน เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมมันได้เร็วมากทุกคน โอ้โห งั้นเราขอหมุนก่อนเลยนะทุกคน บ้าจริง ข้างบนต่อเลยนะคะ ขอนิดเดียวพอนะคะทุกคน รู้สึกว่ามันเข้าเร็วแบบนี้ ไม่รู้มันจะจ่ายให้เราเยอะหรือเปล่านะคะทุกคน รู้สึกว่ามันเข้าเร็วจริงๆอ่ะทุกคน ไม่ได้ตั้ง ยังไม่ทันได้บ่นเลยอ่ะ ก็เริ่มแห้วไปแล้วที่หนึ่ง โอเค ยังไงต่อ มาตัววายแล้วทุกคน ยังไงต่อ มีอะไรเชื่อมไหม ปลามา แต่ไปเลย105แล้วทุกคน จะแค่ที่จะบอกอีกได้เหรอ ได้ไม่ได้ น้องว่าได้ เฮ้ย ยังมีลุ้นอีกนะคะ ซองแดงแถวแรกก็ได้มา เคแถว3ก็ได้ โอ้ย โอ้ยทุกคน อะไรจะขนาดนี้ทุกคน เมกะ207นะคะทุกคน แล้วก็ได้มาอีก8 free spin ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ หรือว่าวันนี้มันของเราทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายให้เราเท่าไหร่นะคะทุกคน 199 เรานะคะ ก็ขออภัยในเสียงแบบสั่นๆหน่อยนะทุกคน เพิ่งตื่นเลยทุกคน ก็ มากับเกมลูกรักเราต่อเลยอ่ะ วันนี้ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะทุกคน อีก12 free spin เรานะคะ โอ้โห ฟุกอ่ะทุกคน คือหมุนแรกปั๊บก็ได้เข้ามา free spin ให้เราเลยอ่ะ แล้วก็นี่เข้ามาอีกฟรีในฟรีเลยทุกคน แต่ตอนนี้มันเริ่มแห้วแล้วทุกคน โอ้โห 7แล้วทุกคน โอเค ยังไงต่อ ยังไงต่อ เอแถวแรกมาไหม ได้มา35นะคะ ก็ไม่อยากหวังเยอะนะทุกคน แบบมันเข้าง่ายแบบนี้ก็ไม่รู้มันจะจ่ายให้เราเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่แล้วทุกคน เรายังไม่ได้ซื้อ free spin เลย ปกติจะซื้ออยู่แล้วนะคะทุกคน แต่นี่มันฟุกเข้ามาให้เราแล้วนะคะ โอเค ตัววายมา แถว3ว่าไงต่อ แต้มในลูกมายังไงต่อ เคแถว2 เฮ้ย เค ไม่มานะคะ โอเครางวัลก้อนเมกะนะคะ195นะคะทุกคน เราก็จะเล่นในเบส5เหมือนเดิมนะทุกคน อีก2 free spin เราโหทุกคนเริ่มแห้วแล้วเอ้ยช็อตนี้ก็ไป170ชิงชับเถอะ มาชิงชับมาไหม ไม่ได้นะทุกคนได้มา172นะคะ โอเค1 free spin เรายังไงต่อ รอบสุดท้ายนะคะทุกคน โอเคมาช็อตนี้65ยังไงต่อทุกคน ยังไหลอยู่ทุกคนแล้วก็ โอ้โหไม่ไหลแล้วนะทุกคนได้มา85นะคะโอเคเงินรวมแล้วนะคะทุกคน810นะคะโอเคทุกคนไม่ไปต่อดีกว่านะคะทุกคนมันได้มาพันแล้วอ่ะก็ได้กำไรกลับมานิดๆแล้วเนาะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ